สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับเชฟมอสคนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะ เราจะมาทำกระดูกหมูตุ๋นยาจีนนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ก็มีง่ายๆดังนี้เลยนะครับ นั่นคือกระดูกหมูตามที่บอกไว้ แล้วก็เครื่องยาจีนนะครับ คนอที่ต่อไว้ก่อนเดี๋ยวไฟลุก แล้วก็ อูมามินะครับ ถั่วลิสงต้ม เพื่อเป็นการรัดเวลานะครับวายน้ำล้น เพราะว่าเชฟมอสนี้จะตั้งน้ำไว้แล้วนะครับ เพื่อเป็นการลดระยะเวลา แล้วก็ ตั้งน้ำให้เดือด อืม และอุปกรณ์แรกที่ เราจะใส่นะครับ นั่นคือกระดูกหมูนะครับ เหมือนที่หยิบขึ้นมาเมื่อกี้นี้ เชฟมอสตุ๋นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ใส่น้ำเพื่อความหอม แล้วก็รอให้เดือดนะครับ ส่วนถั่วลิสงเนี่ยน้องมอสจะ เคี่ยวให้จนเปื่อยแล้วนะครับ โอเค รอให้เดือด ระหว่างรอนะครับ เรามาคุยกันเรื่อง โควิดดีกว่านะครับ เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับ น้องมอสออกไปไหนไม่ได้นะครับ ก็เลยต้อง ทำเมนูง่ายๆกินสบายๆอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์น้อยๆเพราะว่าถ้าเกิดของหมดเนี่ยจะออกไปซื้อลำบากนะครับ เพราะว่าเขาล็อกดาวน์ จังหวัดของเชฟมอสเนี่ยนะเป็น จังหวัดที่สีแดงนะครับ ดังนั้นเชฟมอสก็ต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษนะครับ และน้ำก็เดือดแล้วนะครับ ให้เราใส่ ชั่วถั่ว ที่ต้มไว้เรียบร้อยลงไปนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรพื้นบ้านพื้นบ้านนะครับ เป็นสูตรเชฟมอสเองแล้วก็ใครหลายๆคนด้วยนะครับ ทำกินมาตั้งแต่สมัยที่ รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายนะครับ สิ่งนี้ แล้วเราก็ใส่เครื่องยาจีนลงไปเลยนะครับ เครื่องยาจีนนี่ทำให้หอมนะครับ อืมเชฟมอสขออนุญาตเบาไฟนะครับ ใส่เกากี้ใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับ อืมดูเหมือนว่า วายเราก็มาต่อกันเลยนะครับ เชฟมอสลืมแนะนำฝาเขียวไปนะครับ ให้เรา เบาไฟกัน แล้วก็ใส่ฝาเขียวลงไปนะครับ หนึ่งทัพพี แล้วก็ คนให้เข้ากันนะครับ จะเห็นได้ว่าความเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือ น้ำเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็ต่อไปให้เราทำการใส่ อูมามิเอาแค่ปลายๆทัพพีนะครับ ตายแล้ว ใส่คนอร์ลงไปนะครับ คนๆครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เคี่ยวไปจนกว่าจะเปื่อยนะครับ เดือดได้ที่แล้วนะครับ ให้เราตักชิมดูนะครับ อืม อร่อยแล้วนะครับ ให้เราทำการตักใส่ชามนะครับ แต่ก่อนตักปิดไฟก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ตักใส่ชามนะครับ ตักใส่เป็นที่เรียบร้อย อืม ดูความน่ากินนะครับ จากหม้อนี่จะดูน่ากินกว่า เพราะว่ามีน้ำนะครับ ส่วนตรงนี้จะไม่มีน้ำ <laughs> อืม แต่ก็กลิ่นหอมมากเลยนะครับ
ซึ่งกลิ่นแรงมาก
กลิ่นแรง
โปรตีนทั้งนั้น
โปรตีนทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับ เพราะว่าเน้นถั่วนะครับ ถั่วนี่จะมีโปรตีนเยอะแล้วก็คุณประโยชน์หลายๆอย่างนะครับ นี่ตักน้ำใส่ลงไปเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ สวยน่ารับประทานมาก โอเค เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกระดูกหมูต้มยาจีนนะครับ ไม่ใช่ถั่วต้มยาจีนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ก็เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ นั่นก็คือเชฟมอสขอให้พี่ๆทุกคนเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ช่องธัญญา มิวสิคกับส้มฉ่อมิวสิคนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเชฟมอสนะครับสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันแล้วนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย